สถาบันการบินเอเชียตอกย้ำ ชุมพร ศูนย์กลางการบินภาคใต้ ขับเคลื่อนท่องเที่ยวสู่มิติใหม่ นายชาญวิทย์ มุนิกานนท์ พี่ปอ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถาบันการบินเอเชีย ณ ท่าอากาศยานชุมพร เปิดเผยถึงทิศทางการพัฒนาสถาบัน ซึ่งดำเนินงานภายใต้ความร่วมมืออันแข็งแกร่ง กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล โดยมุ่งมั่นที่จะยกระดับการศึกษาด้านการบินในประเทศไทย และตอกย้ำให้จังหวัดชุมพร เป็นศูนย์กลางการบินของภาคใต้ สถาบันการบินเอเชียเปิดสอนสองหลักสูตรหลัก ได้แก่ หลักสูตรนักบินส่วนบุคคล Private Pilot License หรือ พี พี แอล สำหรับผู้ที่ต้องการบินเพื่อการส่วนตัว และหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรี หรือ Commercial Pilot License หรือ ซี พี แอล สำหรับผู้ที่มุ่งมั่นสู่เส้นทางนักบินมืออาชีพ การมีอยู่ของสถาบันการบินเอเชียไม่เพียงแต่เป็นแหล่งผลิตนักบินคุณภาพ แต่ยังเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ดังนี้ การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ผู้สนใจสามารถสัมผัสประสบการณ์การบินครั้งแรก หรือเข้าร่วมกิจกรรมการบินที่ตื่นเต้นเร้าใจ การท่องเที่ยวเชิงกีฬา สถาบันมีความสามารถในการเป็นศูนย์รวมกิจกรรมการบินต่างๆ เช่น การแข่งขัน หรือการจัดแสดงเครื่องบินเล็ก ซึ่งจะดึงดูดนักบินและผู้ชื่นชอบการบิน การท่องเที่ยวเชิงการศึกษาและฝึกอบรม สถาบันสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการบินที่ได้มาตรฐาน ดึงดูดนักเรียนทั้งในและต่างประเทศ ให้เข้ามาศึกษา การทัศนศึกษาดูงาน เปิดโอกาสให้โรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาอื่น ๆ เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานกิจการของสถาบัน สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน การส่งเสริมภาพลักษณ์และการสร้างแบรนด์ การมีสถาบันการบินที่ทันสมัย ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของชุมพร ให้เป็นเมืองแห่งโอกาส และความหลากหลาย นอกเหนือจากศักยภาพด้านการท่องเที่ยวทางทะเล ศักยภาพไร้ขีดจำกัด สถาบันการบินเอเชียกับการพัฒนาชุมพร โดยสรุปแล้ว สถาบันการบินเอเชีย มีศักยภาพสูงในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย กีฬา และการศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ และแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัด การผนวกกิจกรรมของสถาบัน เข้ากับแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด จะช่วยสร้างคุณค่าและโอกาสใหม่ๆ ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในชุมพรได้อย่างยั่งยืน ผู้ที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตร หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความร่วมมือ และการพัฒนาด้านการบิน สามารถติดต่อได้ที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล และสถาบันการบินเอเชียโดยตรง หากคุณสนใจที่จะสัมผัสประสบการณ์การบิน หรือกำลังมองหาโอกาสในการศึกษาด้านการบิน สถาบันการบินเอเชียที่ท่าอากาศยานชุมพร พร้อมต้อนรับคุณ กดกระดิ่ง และติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook